ก่อนที่เราจะไปถึงเนี่ยเราต้องรู้จักสถานที่ก่อน โดยสถานที่ตรงนี้เนี่ยจะเรียกว่าชุมชนคุณธรรมวัดประเวศภูผาหรือว่าวัดบ้านตรัง โดยตรงนี้เนี่ยจะตั้งอยู่ที่หมู่ที่สองของตำบลบ้านตรังอำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี โดยชื่อบ้านตรังเนี่ยชื่อนี้จะตั้งตั้งแต่ต้นสมัยรัตนโกสินทร์ สมัยที่มีการปกครองแบบหัวเมือง โดยจะอยู่ภายใต้การดูแลของพระยายะหริ่ง ครั้งหนึ่งเนี่ยพระยายะหริ่งก็เคยมาที่นี่ ได้ยกพลเข้ามาบ้านตรัง นับว่าเป็นสถานที่สถานที่ตรงนี้เนี่ยนับว่าเป็นสถานที่ที่มีความเกี่ยวข้องในทางประวัติศาสตร์ด้วย ซึ่งจะอยู่ในศาสตร์ของภูมิศาสตร์กายภาพที่มนุษย์สร้างขึ้น ในชุมชนแห่งนี้เนี่ยก็จะมีวัดประเวศภูผา ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยสี่สิบ ปัจจุบันนี้มีอายุประมาณ สามร้อยยี่สิบเจ็ด ปี โดยเป็นสถานที่โบราณสถานที่มีมากด้วยคุณค่าทางด้านประวัติศาสตร์และก็ศรัทธาของคนในชุมชน โดยเฉพาะของคนชุมชนบ้านตรัง นอกจากวัดเนี่ยก็ยังมีหอพระไตรปิฎก เป็นอาคารไม้ยกพื้นสูงหลังคาทรงจัตุรมุข สร้างเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า โดยสร้างจากพ่อแก่เจ้าแสงอดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านตรัง แล้วก็มีต้นตะเคียน ต้นตะเคียนต้นนี้เนี่ยจะเป็นต้นที่คนในชุมชนอะแกะสลักกันเอง แกะสลักกันเอง โดยต้นตะเคียนเนี่ยจะมีความยาวประมาณ ยี่สิบ เมตร อายุประมาณ สามร้อย ปี ซึ่งจะแกะสลักเล่าเรื่องเรื่องราวของพุทธประวัติ สิบสี่ ตอน แล้วก็มีการเล่าเรื่องเรื่องราววิถีชุมชนของคนบ้านตรังด้วย แล้วก็มีค้องขนาดใหญ่ด้วย ที่ชาวบ้านในอดีตช่วยกันทำ แล้วก็เป็นฟีลเหมือนสัญลักษณ์เฉพาะของชุมชน เป็นค้องของชุมชน ซึ่งก็จะมีการเขียนตัวอักษรบนค้องด้วย นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีสถานที่อื่นๆอีกมากมาย อย่างเช่นพวกสถานพิพิธภัณฑ์แสดงเครื่องมือเครื่องใช้โบราณ ซึ่งในวิดีโอนี้เราไม่ได้ไป ซึ่งแต่ว่าตรงนั้นน่าจะมี แล้วก็มีอาการอาคารเก็บสรีระสังขารของพวกเกศเจ้าแสง พิพิธภัณฑ์แหล่งเรียนรู้วิถีชุมชน แล้วก็มีแหล่งผลิตผ้าทอ ลายจวนตานี ซึ่งจะอยู่ในบริเวณวัดเช่นเดียวกัน จากที่ทุกคนฟังมาเนี่ย ถ้าใครๆสนใจอยากไปเนี่ย ทุกคนก็สามารถไปได้นะ อยู่ที่วัดบ้านตรัง ตำบลบ้านตรัง ที่ที่อำเภอมายอของจังหวัดปัตตานี